สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ Space Cab ยกสูง หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander L D A นะครับ วันนี้ก็พาชมเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มาชมมาว่าออปชันที่ติดรถมามีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight การดีไซน์ก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ครับกัน กระจังหน้าเลยแบบเป็นแบบ two-tone ครับ การดีไซน์ก็คือสวยงาม แล้วก็จะเป็นสีเทา ออกสลับกับโครเมียมนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ รถตัวรถเป็นรถยกสูงนะครับตัวนี้ครับ Highlander นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยครับ ขออนุญาตพาไปชมก็คือจะเป็น ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ หก ก้านสีบรอนซ์นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็มาแบบนี้จากโรงงานนะครับ มีนี่ครับปัดน้ำฝนมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะมีเสาอากาศตัวนี้อยู่บนหลังคาตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบ two-tone นะครับ แบบนี้ครับ บันไดข้างเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับตัวนี้ครับรถเป็นสีเทานะครับ มาชมภายในรถครับ ภายในรถเนี่ยก็จะมีความพร้อมก็คือมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ แผงข้างเป็นผ้าสีดำนะครับ แล้วก็คอนโซลสีดำนะครับ มีที่เก็บของนะครับ นี่ครับจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ คุณลูกค้าเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี แอร์พร้อมนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำผ้าลายใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาชมด้านข้างของตัวรถครับ การดีไซน์ก็คือดีไซน์แบบลู่ลมนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ชุดไฟท้ายเป็นแบบ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ สองดวง ตัวนี้ก็เวลาเปิดกลางคืนจะสวยงามมากนะครับ แล้วก็กันชนท้ายแบบ Built-in นะครับ ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็มือจับโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องหลังแบบ Built-in มาเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ไฟท้ายดีไซน์สวยงามนะครับ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านขวานะครับ ตัวนี้ครับ มาดูที่ตัวล้อนะครับ ล้อก็เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ สีบรอนซ์นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้เป็นรถยกสูงก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม มีไล่ฝ้าหลังนะครับ นี่ครับ การดีไซน์ก็ลู่ลมนะครับ ตัวนี้ครับ ภายในรถนะครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับ แผงข้างจะเป็นผ้าดำนะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับกระจกบานข้าง ตัวนี้มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ด้านคนขับเนี่ยเบาะจะปรับเลื่อนได้ เอนได้นะครับ นี่ครับ ภายในก็จะมีพวงมาลัย power นะครับ พร้อม multifunction นะครับ นี่ครับ ก็ลูกค้าเล่นได้หลายอย่างครับ เบรก เอ บี เอส Airbag คู่มีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ วันนี้ก็พาชมเป็นสีเทาแลมโบนะครับ เป็นสีลูไซส์นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้หลายสีนะครับ ก็วันนี้พาชมนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์โหลดต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อที่ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ